ตอนนี้ต้องเร่งเลยครับอาร์เซนอลไอ้ปืนโตครับเร่งต่อสัญญาใหม่กับวิลเลียมซาลิบากองหลังตัวเก่งของพวกเขาครับหวั่นกลัวว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะงาบเอาไปนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากฟาบริซิโอโรมาโนลูกพี่ใหญ่ครับบอกว่าอาร์เซนอลเดินหน้าจริงจังในการต่อสัญญาใหม่กับวิลเลียมซาลิบานะครับโดยได้ยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าเดิมเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่สัญญาจะเหลือเพียงแค่ปีเดียวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ครับ แต่รายงานของโรมาโน่ครับบอกว่าอาร์เซนอลปืนโตเนี่ยตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะรั้งกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสให้อยู่กับสโมสรในระยะยาวเนาะเพราะเขาก็คือกำลังสำคัญในแผนการนำทีมของมิเกลอาร์เตต้า แต่ฝั่งของเรอัลมาดริดครับก็ยังคงจับตาสถานการณ์ของซาลิบาอย่างใกล้ชิดนะครับ มองไว้อยู่ในลิสต์เสริมแนวรับแน่นอนครับโดยพร้อมจะฉวยโอกาสหากการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลไม่มีความคืบหน้าถ้าหากว่าการเจรจาสัญญาสะดุดขึ้นเนี่ยมาดริดพร้อมเข้ามาร่วมแจม วิลเลียมซาลิบาเขาถือว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นที่สุดของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากแซงเอเตียนด้วยสไตล์การเล่นที่มั่นคงสุขุมและมีภาวะผู้นำสูงจนได้รับคำชื่นชมอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้เจ้าตัวเองก็ยังโฟกัสกับอาร์เซนอลแต่ด้วยความสนใจจากเรอัลมาดริดเนี่ยทำให้สถานการณ์สัญญาของวิลเลียมซาลิบาถูกจับตามองอย่างหนักและยิ่งเมื่อซาลิบายังชะลอการเซ็นสัญญาใหม่โอกาสย้ายไปที่ซานติอาโกเบร์นาเบวไปอยู่กับเรอัลมาดริดก็ดูมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอือ น่าสนใจนะสถานการณ์ของวิลเลียมซาลิบาอิบราฮิมาโกนาเต้แนวรับพวกนี้ มาดริดครับกำลังให้ความสนใจ จับจองอยู่ด้วยนะครับโอ้น่าสนใจถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะถ้าหากว่าไม่มีความคืบหน้า พร้อมที่จะกระโดดตัวนะเอามาร่วมวงแจมนะครับสำหรับทาง มาดริดนะครับในการล่าตัวกองหลังเพื่อที่จะไปแทนที่ของ ดาวิดอาลาบาที่สอแววจะออกจากทีมนะในซัมเมอร์หน้าอะไรอย่างนี้นะครับ บาร์เซโลนานะครับคลอดแผนใหญ่จะคว้าตัวฮาแลนด์ปีหน้านะครับโอ้โหจะไปหรือเปล่า โจลอปาต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าครับตกเป็นข่าวว่ากำลังหมกมุ่นเลยเรื่องการเซ็นสัญญากับเออร์ลิงเบราฮาแลนด์และเชื่อว่าเบราฮาแลนด์เนี่ยสามารถกลายเป็นผู้สืบทอดในระยะยาวของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ได้ รายงานในสเปนครับอ้างว่ายักษ์ใหญ่แห่งกาตาลันอย่างบาร์ซ่าเนาะกำลังวางแผนคว้าตัวดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์อย่างฮาแลนด์ในตลาดซัมเมอร์หน้าแม้จะประสบปัญหาทางการเงินอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาก็ตาม ลูกพี่อย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ตอนนี้อายุอานามสามสิบเจ็ดละนะครับจะหมดสัญญาในวันที่สามสิบมิถุนายนและคาดว่าจะออกจากทีมเมื่อจบฤดูกาลนี้หลังอยู่กับบาร์ซ่ามาเป็นเวลาสามปีนะครับหลังจากมาที่ไบเยิร์น บาร์ซ่าเนี่ยยังคงเชื่อมั่นว่ากองหน้าโปแลนด์อย่างเลวานเนี่ยจะสามารถเป็นตัวตัดสินเกมได้ในซีซั่นนี้โดยการลุกจากมานั่งสำรองมาทำสองประตูในเกมกับบาเลเซียถือว่าเป็นข้อพิสูจน์แต่กุนซืออย่างฮันซี่ฟลิกเนี่ยได้ ได้บริหารจัดการเวลาการลงเล่นของเลวันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังเจออาการบาดเจ็บในช่วงปรีซีซั่น เฟรันตอเรสมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมด้วยการทำประตูอย่างต่อเนื่องแต่ที่บาร์ซ่าเนี่ยยังมีข้อสงสัยว่าเขาจะสามารถเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกได้อย่างถาวรหรือไม่ดังนั้นนะครับโจลาปาต้าแล้วก็เดโก้ผอกีฬาบาร์ซ่าจึงมุ่งมั่นที่จะดึงกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาในตลาดซัมเมอร์หน้าครับ สื่อสเปนอย่างเอลนาซิอองนาวครับรายงานบอกว่าแม้ว่าจะมีการพูดคุยกันเป็นการภายในนะเกี่ยวกับฮูเลียนอัลวาเรสแต่สิ่งที่ประธานสโมสรให้ความสนใจจริงๆแล้วก็สำคัญมากๆก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ ดาวยิงนอร์เวย์วัยยี่สิบสี่ปีอย่างฮาแลนด์ต่อสัญญากับแมนซิตี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาระยะเวลาเก้าปีก็คือจะไปหมดปี สองพันสามสิบสี่นู่นนะครับ พร้อมยกเลิกเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเดิมนะครับเขารับค่าเหนื่อยครับ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับซิตี้โดยทำไปแล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประตูจากการลงสนามหนึ่งร้อยยี่สิบหกเกมนับตั้งแต่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ค่าตัวห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ช่วยให้แมนซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองปีติดต่อกันแล้วก็แชมป์ ยู ซี แอล นะครับแม้จะมีค่าใช้จ่ายสูงสำหรับข้อตกลงใดๆและสโมสรเองก็มีข้อจำกัดทางการเงินเนาะแต่เอลนาซิอองนาวครับก็รายงานว่าโจลาปาต้ายังคงมองโลกในแง่ดีเขาเชื่อว่าด้วยฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอของแมนซิตี้อาจจะดึงดูดให้ฮาแลนด์ขอย้ายทีมและได้ขอให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญาฮาแลนด์ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็คือคลอดคลอดแผนการใหญ่จะเอาฮาแลนด์ในซัมเมอร์หน้าก็รอดูแล้วกันนะครับ เวนรูนี่ข้องใจว่าทำไมแมนยูครับไม่ซื้อดอนนารุม่ามาเฝ้าเสานะครับ เสี่ยหมูเวนรูนี่ครับอดีตกองหน้าของแมนยูครับยังคงข้องใจครับไม่เลิกเลยว่าทำไมสโมสรเก่าถึงไม่ทุ่มเทคว้าตัวเจโรจิดอนนารุม่ามาร่วมทีมและการดึงเซเนลลาเมนมาร่วมทีมเป็นการซื้อแบบตื่นตระหนกหรือเปล่านะครับ เอาจากด้านของนายทวารทีมชาติอิตาลีอย่างดอนนารุม่าก็ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้นะครับเมืองสีฟ้าแล้วก็ประเดิมเกมแรกในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เก็บคลีนชีทช่วยทีมของเป๊ปเนี่ยเปิดบ้านถล่มแมนยูขาดลอย สามศูนย์ นะครับถือว่าซูเปอร์เซฟลูกของเอ็มบรูโมด้วย รูนี่ผิดหวังกับผลงานของแมนยูทีมเก่าทีมรักนะโอ้โหก็ถือว่าเกมที่แพ้แมนซิตี้ถือผิดหวังมากและตั้งคำถามว่าทำไมทีมถึงไม่เซ็นสัญญากับดอนนารุม่าแต่ไปคว้าตัวลัมเมนเข้ามานะครับ ฉะนั้นของ เสี่ยหมูบอกว่า นั่นเป็นเรื่องที่น่ากังวลเช่นกันคุณไม่รู้หรอกว่านี่เป็นการซื้อด้วยความตื่นตระหนกหรือเปล่า บอกตามตรงเลยนะผมไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักผู้รักษาประตูคนใหม่เท่าไหร่และเขายังไม่พร้อมลงเล่นนั่นเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันชัดเจนที่ดอนนารุม่าเข้ามาและเก็บคลีนชีทได้ในทันทีนั่นคือความแตกต่างที่สำคัญซึ่งมันคือประเด็นของผมหลังเกมแรกของฤดูกาลที่ผมบอกว่าแมนยูต้องลุยและคว้าตัวดอนนารุม่ามา เราไม่รู้ว่าในแง่ของการเงินแล้วพวกเขาสามารถทำได้หรือเปล่าแต่เราสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มีศักยภาพเราต้องการโปรเจกต์ใหม่ซึ่งมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับ ก็งงว่าทำไมไม่เอาดอนนารุม่านะฮะก็คือเป็นสิ่งที่เสี่ยหมูเขาก็อยากจะให้ทีมไปเอานายประตูที่มีประสบการณ์เก่ากึกมาอยู่แล้วอ่ะพร้อมที่จะใช้งานเลยไม่ต้องเอามาปรับตรงปรับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีมลุ้นแชมป์จริงหรือไม่ครับคืนนี้อาร์เซนอลเจอกับแอตเลติกบิลเบานะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับคืนนี้ ราบิดรายาครับในประตูของอาร์เซนอลเชื่อว่าตัดสินใจถูกละที่ย้ายมาที่อาร์เซนอลนะครับ อวยอีกแล้วนะฮะดาบิดรายาครับเชื่อว่าการย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลปืนโตเนี่ยคือการตัดสินใจที่มันถูกต้องที่สุดในการพัฒนาเส้นทางอาชีพของตัวเขาเอง ในทวารทีมชาติสเปนอย่างรายาเนาะเพิ่งลงเฝ้าเสาให้อาร์เซนอลครบหนึ่งร้อยนัดในเกมที่ทีมบุกถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวเนี่ยก็เก็บคลีนชีทได้เป็นครั้งที่ สี่สิบสอง ตั้งแต่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดเมื่อสองปีก่อนและไม่ลืมที่จะยกเครดิตให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟที่ช่วยสร้างสถิติให้เขานะครับ ทางด้านของรายาก็กล่าวก่อนเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เจอกับบิลเบาคืนนี้เขาบอกว่า ผมย้ายมาที่นี่เพื่อยกระดับอาชีพตัวเองและผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องตอนย้ายมาอารอนแรมเดลยังเป็นมือหนึ่งของทีมผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดทั้งในและก็นอกสนามเพื่อให้โค้ชมีเหตุผลเลือกผมลงเล่น รายายอมรับว่าช่วงแรกที่ย้ายมาแรงกดดันมหาศาลส่งผลไม่น้อยกับเขาเลยแต่ก็เรียนรู้ที่จะตัดเสียงวิจารณ์และโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้เขาบอกว่า อืมตอนนั้นเนี่ยมีกระแสวิจารณ์เยอะมากแรมเดลก็เป็นนายทวารที่เก่งสุดๆอยู่แล้วอยู่ดีๆโค้ชก็เปลี่ยนมันเป็นกลายเป็นเรื่องใหญ่นะผมเองก็มีบางเกมที่ทำได้ไม่ดีแต่ผมต้องเลือกปิดหูปิดตาปล่อยเสียงรอบข้างผ่านไปแล้วเชื่อมั่นในตัวเอง มือกาววัยสามสิบปีครับที่คว้ารางวัลถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองฤดูกาลติดต่อกันยังยันว่าตอนนี้อาร์เซนอลเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่าจะได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้หวังพลาด หลังผิดหวังนะอย่างเจ็บปวดเมื่อซีซั่นก่อน เราเชื่อมั่นอยากจะชนะเราคืออาร์เซนอลและเราลงเล่นเพื่อคว้าชัยชนะเสมอเส้นทางมันอาจจะยาวไกลแต่เป้าหมายเราชัดเจนนะครับถือว่ามีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ในการให้สัมภาษณ์ของ ดาวิดรายานะครับในประตูของไอ้ปืนโตอาร์เซนอลว่าฤดูกาลนี้จะประสบความสำเร็จอย่างที่ดั่งตั้งใจเอาไว้หรือไม่นะรอติดตามได้เลยครับ